ในงบประมาณไม่เกิน หนึ่ง ใบเทารอกตกปลาประเภททรงหยดน้ำ สอง รุ่นสินค้าขายดีจากค่าย SEASIR รุ่นที่ หนึ่ง SEASIR Cast X อัตราเกียร์ ratio เจ็ดจุดสาม ต่อ หนึ่ง ball bearing หกบวกหนึ่ง กำลังเบรกสูงสุดที่เหมาะสม แปดจุดห้า กิโลกรัม น้ำหนักตัวรอก หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด กรัม body วัสดุพลาสติก เอ บี เอส ระบบเฟืองขับเฟือง pinion และเสาแกนหมุนวัสดุทองเหลือง ระบบคลิกเสียงแบบ Full Option จุดเด่นที่สำคัญในเซ็ตมาพร้อม spool ลึกแถม spool ตื้น แบริ่งประคองเฟือง pinion ด้านบนและด้านล่าง และมีชิ้นส่วนอะไหล่รองรับ รุ่นที่ สอง SEASIR Cast เอ็กซ์ สอง อัตราเกียร์ ratio เจ็ดจุดสาม ต่อ หนึ่ง ball bearing หกบวกหนึ่ง กำลังเบรกสูงสุดที่เหมาะสม เก้า กิโลกรัม น้ำหนักตัวรอก หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า กรัม body วัสดุพลาสติก เอ บี เอส ระบบเฟืองขับเฟือง pinion และเสาแกนหมุนวัสดุทองเหลือง ระบบคลิกเสียงแบบ Full Option จุดเด่นที่สำคัญแบริ่งกึ่งเซรามิกบริเวณแกน spool และฝาปรับหน่วงแม่เหล็กแบริ่งประคองเฟือง pinion ด้านบนและด้านล่างผ้าเบรกวัสดุคาร์บอนไฟเบอร์และมีชิ้นส่วนอะไหล่รองรับ และนั่นก็คืองบประมาณไม่เกิน หนึ่ง ใบเทาสำหรับรอกตกปลาประเภทรอกหยดน้ำ สอง รุ่นสินค้าขายดีจากค่าย SEASIR